นี่เนี่ยท่านก็มาด้วยนะครับ สวัสดีครับ คุณอาทองเปลว
สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับนี่
แต่ที่ไม่เคยแตกเลยดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
โอ้โห
ไปทางนี้เลยไปทางนี้
นี่ฮะเดี๋ยวผมขอชมใบนิดหนึ่งนี่มันแตกใบนะนี่นี่
เอออันนี้อันนี้เริ่มเริ่มเริ่ม
นี่เริ่มแตกยอดนะเริ่มดีมากเลย อันนี้กี่ปีแล้วครับ
อันนี้ประมาณห้าห้าห้าปีปีนี้จะจะไม่มีลูกแล้วฮะ
ห้าปี อ่าห้าปีครับ
สี่ปีกว่าไม่ถึงห้าปี
ครับ แล้วมันแตกต่างยังไงครับ
โอ้ย
หลังจากใช้แล้ว
เนี่ยดูดิเนี่ยมันแตกอะดูเนี่ยเดี๋ยวของจริงเนี่ยดูของจริงเลยเออจากที่มันไม่เคยแตกเลยอย่างเงี้ย เนี่ย
โอ้โห พ่นยังไงฮะ ใช้ต่อเนื่องมาแบบไหนครับคุณอา
ก็ก็ก็พ่นตอนช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยเออตอนอากาศมันไม่ร้อน
ครับ ใช้ การพ่นทุกๆกี่วันพ่น
ก็เจ็ดวันจัดเจ็ดวันต่อหนึ่งครั้ง
อ๋อเจ็ดวันพ่น
วัน ครั้ง
ตลอดเลย
ตลอดพ่นตลอด
โอ้ แล้วความ
แล้วไม่ต้องใส่กาฆ่าแมลงอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่เลย
ครับ สิ่งที่คุณอาทองเปลวเห็นความเปลี่ยนแปลงมากหนึ่งที่ผมเห็นใบอะใบดีมากเลย
ใช่
แล้วก็แตกใบอ่อนเพิ่มอีกนะฮะเห็นไหม
แต่ใบอ่อนเพิ่มตลอดคือยอดเนี่ยจะแตกตลอด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ๋อ
แตกตลอด
ครับ ต่างจากเดิมมากไหมครับ
โอ้ตามมากมากเลยผิดผิดกันมาก จากของเก่าที่ไม่เคยได้แตกอย่างเงี้ยดูที่ไหลแล้วยอดอ่อนไหม
อ๋อ ครับ
ไหลเนี่ยดูที่ยอดเนี่ย
โอ้โห
นะไหมเนี่ยดู
คุณนี่ทำทำแบบ ตั้งใจนะ
เออ
ดูตัดยอดแล้วครับต้นนี้
ตัดยอดตัดตัดยอดแล้ว
อืม
ตัดยอดแล้ว
แล้ววันนี้จริงๆเราก็มาถึงบ้านฝั่งหน้าบ้านนู้นเนี่ยเดินมาคุณพี่ทองเปลวบอกว่าเดี๋ยวมาดูมาดูมาดู
อ่า เนี่ยให้มาดูของจริงเนี่ย
มาดูของจริง
เออ
ครับ
ก็ว่าว่าเราเราเราใช้จริงๆ
ครับ อืม นี่ฮะ เนี่ยเนี่ยมีตรงไหนอยากจะชี้จุดเด่นเป็นพิเศษครับ ตรงนี้หรือเปล่าครับ
นี่มันจะเสมอมันจะเสมอกันหมดไหมนะดูแล้วเนี่ยมันจะเสมอหมด
อ๋อ
เออเสมอกันหมด
ครับ คือ
ก็ทั่วไปก็ก็ทั้งเล็กทั้งใหญ่จะเหมือนกันหมดเลยนะดูเนี่ย
เนี่ยผู้ชมครับเห็นไหม
เออเนี่ยมันจะเหมือนกันหมดแตกหมด
อือหือ เสมอกันหมดเลย
อ่า
ตรงนี้น้ำท่วมไหมครับ มีน้ำครับ
อันนี้อันนี้ไม่มีเพราะน้ำมันมันมัน slope ไป
น้ำมันสโลปไป
มัน slope ไปไปไปลงไปข้างล่าง
นะ อ่า ตรงนี้อยู่ตรงบริเวณอำเภอแกลงนะครับ
ถึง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 ไม่ต้องทำโคกอ่ะ
ครับเออไม่ต้องทำโคก
เพราะน้ำมันนั่นเพราะน้ำมันเราที่ไม่ดังคือน้ำมันไม่ได้ขังโคลนเราก็ไม่ทำ
พอ พอเราไม่ได้ทำโคกเราทำงานง่ายขึ้น
เออมันมันทำง่ายขึ้น
ง่ายขึ้น
ใช่
อืม มีปัญหาเรื่องพวก อ่า รากเน่าอะไรไหมฮะ
ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีเลย
ไม่มีเลย โอ้โห
แล้วแล้วไอ้ยาตัวเนี้ยนะพ่นมาได้ตามกิ่งมันมันไม่เกิดเชื้อรา
ครับ
ดูที่มันมันจะไม่มีจะไม่มีเชื้อราเลย
เออ มันช่วยเรื่องเชื้อราตรงไหนเมื่อก่อนเคยเป็นตรงไหนบ้าง
มันช่วยเรื่องเชื้อราด้วย
ลองลองคุณพี่ทองเปลวพาดูนิดหนึ่งนะครับ
เนี่ย
ปกติเนี่ยมันจะเป็นแล้วอย่างนี้มันเป็นไงบ้าง
อันนี้มันมันมันขยายนะมันขยายจำแต่คือตัวโดนยาแล้วมันจะขยายลำต้นอ่ะ
อ๋อ อ๋อนี่มันมันขยาย
มันจะขยายออกมาคือต้นมันจะใหญ่ขึ้นมา
ขยาย ก็เหมือน
เนี่ย
เหมือนคนนะนะที่มันหน้าท้องมันแตกขึ้นมา
อ่า นั่นแหละอ่ามันจะแตก
เออขยายต้น
ขยาย อ่าแล้วดูแขนงเนี่ยมันออกมา
แต่ว่า แต่ว่าเห็น ลักษณะแบบนี้
ในแขนงมันออกนี่เดี๋ยวเราตัดแล้วนี่ไป
อ๋อ ครับเดี๋ยวผมถ่ายคลิปตรงนี้แล้วนี่ต้องเติมตัวนั้นน่ะต้องเติม
จริง เออเนี่ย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 เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ต้องเติมเนี่ยนี่อย่างเงี้ยต้องเติมละ อันนี้ธาตุสังกะสีก็ต้องต้องใช้นะฮะ
เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออเออเนี่ยมันจะมี
เนี่ยครับเนี่ยที่ที่เอามาเติมคือเอาจุลธาตุมาด้วยนะ
อ๋อ
อืมตัวนั้นนะครับ
ตัวไหนตัวตัวตัว
ตัวสีเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้อ่าเนี่ยนี่
ตัว ตัวนี้ใช่ไหมอ๋อ
ต้องเติมตัวนี้ต้องเติมตัวนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ
นี่ฮะอาการเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าขาดธาตุสังกะสีนะครับ
อืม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 เนี่ย เออ
นี่ฮะเนี่ยอย่างเนี้ยเนี่ยอย่างนี้เลยต้องใช้ตัวนี้ช่วยนะครับแต่ว่าโดยรวมเป็นน้อยนะไม่เยอะ
มันมันมันน้อยแต่มันจะมีบนต้นทางบนดูข้างบนมัน
เออ ครับครับ
แต่ส่วนมากจะน้อยมากเลย
ครับแต่โดยหลักๆใช้ตัวนู้นนะฮะ
ตัวตัวนู้นเป็นหลักตัวนี้เป็นหลัก
เออนี่ นะ
ใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะตัวนี้เป็นหลัก
ครับ
ตัวนี้เขามาเสริมมาเสริมมาเสริมอีกทีนึง
อันนี้ มาเสริมใช่มาเสริมครับ
เนี่ยดูดูของจริงเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยท่านมันจะมาดู
เออ ครับ ครับ
เนี่ยใช่ไหม
อืมเนี่ยเราต้องช่วย
นี่แหละช่วยใบใช่ไหม
เนี่ยต้องช่วยใช่ใช่เราต้องช่วยตัวนี้
เออ
แต่ว่าปกติใช้แต่ตัวนี้อย่างเดียว
ใช้ใช้ตัวนี้อย่างเดียว
เออแต่ว่าที่เห็นความแตกต่างก็คือใบเนี่ยดีมาก
มันจะ ดีมากมันจะมันคือมันจะตายตลอดอ่ะไม่ยอดยอดยอดมันจะไหลตลอดนะไหลตลอดนะ
ครับใบแตกตลอดเลย ครับ ครับ
ดูเนี่ยนะมันจะไหลตลอด
ครับอืม
เห็นไหม แล้วแมลงดูดิมันจะมันจะไม่เกิด
ไม่เกิดอ๋อเรื่องแมลงเนี่ย
ไม่เกิด ถ้าเจ็ดวันครั้งนึงเนี่ยแล้วแล้วมันจะไม่เกิดแมลงพวกอะไรต่ออะไรมันจะไม่เกิด
หายไปเลย ครับโอ้โหขอบคุณ
เนี่ยก็เห็นของจริงเนี่ยดูดูดู
ขอบคุณเออพี่ทองเปลวมากๆเลยพามาชมเลยนะพามาดูของตัวเองเลยนะ
เนี่ยสาดไปเลยอ่ะสาดไปเลย เออสาดไป เออสาดไปเลย
แล้วพี่บอกว่าอย่าอย่าเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรสรรพคุณหรือคุณภาพ
ไม่แล้ว
คือบอกว่าอย่าเลยใช่ไหม
เออ ไม่ไม่เราเดินมาถูกทางแล้ว
อ๋อ
ทางแล้ว
นี่ฮะเนี่ยใบอันนี้ก็
อืมเห็นไหมเนี่ยกำลังกำลังกำลังติด
กำลังเตรียมที่จะออก
เนี่ยกำลังเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ย
ครับ
กำลังเนี่ย
อืม
เนี่ยกำลังอย่างนี้ต้อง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 ฉีดยามันฉีดยาต้องฉีดอย่างเงี้ย
ครับ เออ
นี่ต้องฉีดไว้อย่างเงี้ย
เนี่ยฮะเนี่ยฮะ
เนี่ย
เนี่ยฮะ
งั้นเดี๋ยวเพี้ยจักจั่นมันลง
ครับอืม
เนี่ยมาลง คือต้องรักษาใบไว้ชุดนี้ต้องรักษาไว้ให้ได้อีกชุดหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ครับ
เราถึงจะสะสมสะสมไอ้ตาดอก
อ๋อเคยเคยเอาลูกบ้างยังตรงนี้
ตัวนี้ได้ได้แล้ว